จำภาพละ
กูได้ระเบิด
โอ้ยกูจะฟันมึงเหี้ย
Failed. All friendlies were eliminated.
แม่งน่าจะฟลิก
ยอ
ทำไม
Last operator standing.
ไอ้เหี้ยกูไม่รู้ว่ากระจกแตกสัตว์เออยัง rotate
ตายปะ
ใช่ใช่ใช่
ส้มเงี้ยวแล้วครับ อยู่ตรงนี้
เอาเลย
ไป
ไม่โดนแฟดกูเหรอ ติงสองคน
แคทเซิลอยู่ตรง วิ่ง What the What
อะไรอ่ะ
อีกแล้วเมื่อกี้มันควรจะตีโดนใครไอ้ภูมิไอ้ภูมิอยู่ไหนหยุดหยุดหยุดนิ่งหยุดนิ่งเฮ้ยขึ้นมาขึ้นมา ไม่โดนไอ้เหี้ยหยุดนิ่งๆดิหมดไรเหี้ย
แคทเซิลอยู่ตรง วิ่ง What the What
อะไร